สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องเบิ่งควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับมื้อนี้ผมมาอยู่คอกควายของพ่อไสวบ้านวังเมินนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ซึ่งมื้อนี้พ่อเพิ่นก็จะมีอ่าควายโคมแม่ลูกนะครับอยู่สองโคมนะครับที่สิมาเปิดให้พี่น้องได้อ่ารับชมรับฟังกันนะครับ เดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลพ่อเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นจะเปิดตั้งใดแน่นะครับ สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดี
มื้อนี้มีโคมแม่ลูกมาฝากพี่น้องนะพ่อเนาะ
ครับ
แม่ลูกแม่แม่นี่นี่เอาลูกไปใส่แล้วพ่อ
คนลูกไปพุ่นนะ
ลูกมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรลูกมาก่อนครับอ่าแม่นี่นี่เชื่อสายมากเลยพ่อนี่แม่นี่
เสื้อสายของเพชรอุดรครับผม
เพชรอุดรนะครับ แม่สูงเท่าไหร่พ่อ
สูงร้อยสี่สิบ
แม่สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับมาตรฐานนะพ่อเนาะ
ครับ
ได้ลูกสาวลูก
ลูกชายครับได้ลูกชายครับได้ลูกชาย
ลูกชายบ่อ๋อลูกชายนี่บ่เดี๋ยวพ่อ
แมน
อันนี้ของอีกโคมหนึงเนาะ
แมน
ไอ้โคมหนึงเป็นลูกสาวแต่ว่าเอาโคมแรกก่อนนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบลูกชายจักจักมือแล้วเนี่ยพ่อ
ได้สิบสองมือ
สิบสองมือนะครับในลูกชายของไผ่ไว้พ่อเนี่ยลูกลูกของไผ่
ของบักยิงไง
ลูกของยิงใหญ่ผสมตัวไว้พ่อ
ครับผสมตัวเลย
อืมแต่ว่าบ่มีมีใหญ่ไปเนาะ
ครับ
คือ
ผสมตัวเลยตัวนี้
ผสมตัวของยิงใหญ่ไว้นะครับ
ครับ
ของแท้นะพ่อเนาะเนี่ยเนาะ
แมนแน่
ให้น้องเบิ่งลูกกันก้อนนี่ครับลูกไว้สิบสองสิบสองมือครับเพิ่งคลอดนะครับนี่หน้าตาอัตลักษณ์เด่นชัดเจนครับตาแต้มแก้มจ้ำมีให้เห็นนะครับกำลังดื้อครับนี่กำลังดื้ออ่องคอชัดเจนขาดกำไรทั้งสองฝั่งเลยครับ
ครับ
ถุงเท้าขาวขาดอะไรโอ้ลูกของยิงใหญ่เลยพ่อนี่ลูกชายของยิงใหญ่เนาะเนาะ
สวยมากเลยลูกสวย
ลูกสวยนะครับเอามาเบิ้งแม่กันแม่นี่นะครับสูง
แม่ยิ่งสวยคักเลย
แม่ทั้งสวยนะพ่อ
ครับ
ร้อยสี่สิบตาแต้มแก้มจ้ำมี
ชัดดี
นะครับ ชัดเจนนะครับอ่องคออกเผาโอ้อกเผาใหญ่เลยครับพี่น้อง
ครับ หน้าตาดีเบิ้ง
หน้าตาดีเนื้อหนัง
อ่องคอดี ครับ
เบิ้งเนื้อหนังกันพี่เบิ้งอกเผากันพี่น้องอกเผาใหญ่เลยนะครับเบิ้ง
ครับเนื้อหนัง
โอ้
โอ้หนังย่างหนาเลย
เล็บ เล็บนี่มนงามนะพ่อเนาะกาบเล็บใหญ่
ครับม่อนม่อนม่อนงาม
นี่ครับหนังหนาเขาเรียก ยังพอหนังหนาอย่างเขาเอิญ
หนังหนาซ่าไง
<laughs> หนังผิวหนังดีเลยครับพี่น้องครับมาเบิ้งตัวจริงกันได้ครับแม่นี่สวยครับแม่นี่สวยเลย
สวยเงาพร้อม
เป็นลูกแรกของพ่อหรือว่าไง
ครับกล้วยลูกแรกเลย
อืมลูกแรกนะครับ แม่สูงโอ้แม่นี่ผิวหนังสวยเลยครับมาเบิ้งตัวจริงกันได้ก่อนครับ ผิวหนังดีเลยนะครับ เอามาเบิ้งกกหาง
สำหรับตัวนี้นะเอ่อต้องเอาให้ท่านเพราะว่า
เอาให้ท่านนะพ่อเนาะ
ครับเพราะว่าลูกค้าหลายลูกค้าต้องการแม่ลูก
อื ม
ครับแม่ลูกแม่นี่
คือ แม่นี่เป็นลูกแรก
ครับ
ลูกแรกลูกสองก็คือเอาไปเรียกพ่อซะเลยนะพ่อเนาะ
แมน
แต่ว่าให้พี่น้องเบิ้งแม่กันนะครับผิวหนังนี่สวยงามเนื้อหนังมาเต็มนะครับ นี่ครับเพิ่งลูกแรกนะครับสูงร้อยสี่สิบนะครับโอ้แต่ว่านี่แข้งขานี่ป้าเราก่อมาดีนะพ่อนะเบิ้งเรานี่
ถ้าถ้าเปิดเห็นกับเฝ้าเลยตัวนี้เพราะว่ามันมันมีตัวนี้สดขนาดแล้วกล้วย
แม่นี่ อืม ครับครับเอามาเบิ้ง
สดดีครับสด
ให้พี่น้องเบิ้งตัวจริงกันได้ครับพี่น้องครับตัวจริงงามเลยแม่นี่ผมบ่ได้อวยครับ
ต้องต้องเอาให้ท่าน
แม่นี่บ่ได้อวยครับพี่น้องมาเบิ้งตัวจริงได้เลยนะครับเบิ้งบ่ได้อวยเลยครับเบิ้งกกหาง
ครับ
กกหางไงพุ่มหางหมักไงยาวเลยครับนะพุ่มหางหมักไง
เอ่อ
นะครับไอ้ตื่นผมแน่น้อยครับ
เอ่อตื่นกล้องนิดหน่อยปิดกล้อง
อ่าตื่นกล้องนะครับตื่นกล้องเพราะว่าเพิ่งคลอดลูกเนาะ
แต่มันเบิ่งอยู่ ครับ
อาจจะห่วงลูกห่วงยังตื่นกล้องแน่น้อยนะครับ
พอลูกกับบ่ห่วงน้องคนตื่นอัน
ตื่นผมเหรอ
มันตื่นกล้องมันตื่นกล้องนิดหน่อย
<laughs> อ่า แม่อ่าโคแม่ลูกลูกชายไว้สิบสองมือนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบสิเปิดไลน์นะพ่อ
คมเนี่ยเปิดหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ครับ
ต่อรองราคาได้นะพ่อเนาะ
ได้ครับได้
ต่อรองราคากันได้นะครับคม
ครับต้องเอาให้ท่านตัวนี้เพราะว่า ลูกค้าจองหลายสำหรับผู้เห็นก่อนนะ
อืมครับครับ
ผู้เห็นก่อน
เพราะว่าก็สวยดีครับพี่น้องครับสวยดีมาเบิ่งตัวจริงกันได้ครับแล้วก็ได้ลูกของยิ่งใหญ่พร้อมนะครับนี่ลูกชายก็หน้าตาดีตัวหน่อยเบิ่งลูกเบิ่งซุ้งลูกกันแล้วครับทรงลูกดีครับอัตลักษณ์เด่นตัวหน่อยเลยครับลูกชายสิบสองหมื่นเพิ่งคลอด
ได้ เป็นตัวลูกตัวผู้ครับลูกผู้นะ
เนี่ย อืมตัวผู้นะครับในอนาคตพ่อพันธุ์พ่อฝูงเลยนะพ่อเนาะ
แล้วตัวโคมที่สองจะเป็นลูกแม่
ผมสอนลูกแม่ตัวนี้เนาะเดี๋ยวคอยสีเอาแยกคลิปไปพ่อหรือว่าไหลไปเลย
เอาแยกคลิปครับ
แยกคลิปไปเนาะ
ต้องเบิ้งแค่จบ
อ่าเมื่อให้จบเดี๋ยวผมจะแยกคลิปเป็นโค้มให้เดี๋ยวสีสับสนกัน
เมื่อนี้จะเปิดเอ่อเปิดสองคมกับแม่สาวอีก
อ่าเอาผู้ใดที่ว่าสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์นะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์แปดศูนย์ห้าสี่สี่สามนะครับของพ่อไสวบ้านวังเมินเปิดโค้แม่ลูกไว้นะครับลูกชายนะครับของยิ่งใหญ่นะครับแม่สูงร้อยสี่สิบแม่เนื้อหนังดีเลยครับแข้งขานี่เต็มเลยครับ
ครับเล็บงามเลย
โอ้เป็นแม่หมอสาวเป็นแม่พันธุ์แม่บอกสายพันธุ์หน้าได้ครับแม่นี่นะครับ ทรงลูกกับทรงลูกดีครับ สูงร้อยสี่สิบเปิดไปที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทต่อรองราคาได้ครับเอาผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพ่อไสวได้เลยนะครับ พ่อเพิ่นว่าเอาให้ท่านมาสั่น
ทางอ้อยท่านตัวนี้เพราะว่าสวยเหลือเกิน
ลูก พี่น้องมันหาหลาย
สวยมาก
พี่น้องมันหาหลายเอาแม่นี่พ่อเพิ่นว่ารับประกันความงามเนาะพ่อเนาะ
ครับประกันก็งามเลยตัวนี้
รับประกันความงามเลยเนื้อหนังอู้เต็มเลยครับพี่น้องเบิ่งโลดครับบ่มีตกน้ำเลี้ยงบ่มีหยังครับนี่สวยงามมาเลยอะผู้ใดสนใจกะ
รับรองว่าต้องเอาให้ท่านต้องเอาให้ท่านตัวนี้เพราะว่า
บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวังนะพ่อเนาะคมนี่บ่ผิดหวังเอาผมกะเบิ่งตัวจริงแล้วผมกะว่ามันใหญ่หลี
นี่ นี่ละกล้วยต้องที่ว่าจะเอาไปพัฒนาต้องหาแม่ลักษณะแบบนี้ต้องให้แม่ใหญ่ยาวๆและผิวหนังดี
อืม ครับ ครับผมเอาผู้ใดที่ว่าสนใจก็มาเบิ่งตัวจริงได้เลยสำหรับแม่นี่เฮา
ผิวหนังซุ่มดีครับว่าผิวหนังแห้งผิวหนังอ่า
อืมครับมองเขามองเห็นเขามองออกปุ๊บว่ามันไปได้ไกลเลยแม่เนี่ย
ครับแมน
เอาผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยนะครับเดี๋ยวจะมีอีกคมนึงนะพอเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะเปิดแยกคลิปไว้ให้นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่
ครับอันนี้ ครับ จำไม่ดีได้ตัวนี้โคมนี่เป็นลูกเคิก
ลูกทึกครับผมอ่าลูกภูนะครับ
อ่าลูกเคิก อ่า
ลูกภูสุแม่สูงร้อยสี่สิบนะครับอ่าเปิดไปแสนหาหมื่น
โคมที่สองก็จะเป็นลูกแม่ที่นี่
ครับครับครับอ่ะ
ครับ
เอาให้พี่น้องเบิ้งเอานะครับนี่ ผู้ใดที่ว่าสนใจก็โทรมาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับ
แม่นี่ยังสิใหญ่ไปอีกหลายเติบเพราะว่าไอ้เพลงลูกแรกนั่งนี่
<laughs> ครับผม ครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
แรก